ผู้ใดสิเข้ามาก่อนเนาะผู้ใดโชคดีนะนี่ครับ สวัสดีครับสมาชิก ช่องที่สอนนอนวัดสุผู้สุคนครับผม สวัสดีปีใหม่ปีหกสี่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับที่สอนกำลังสิเดินทางกลับครับผม สวัสดีครับ มีฮานอยมาฝากครับผม ลงไล่สดส่งไว้ที่สอนครับกำลังขับรถอยู่ครับก็เลยคิดฮอดสมาชิกทุกผู้ทุกคนก็เลยจอดรถไล่สดให้สมาชิกก่อนครับผม โอ้ยมื้อนี้คักเลยครับ ตัวเลขสุดยอดครับ วันนี้สุดยอด ขอเชิญศรัทธาญาติธรรม และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมบริจาคจตุปัจจัยและผ้าห่มกันหนาว เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว ผ่านหมายเลขธนาคารบัญชีกรุงไทย มือเจ็ดแปดหนึ่งกับมือวานนี่ก็ออกแปดหนึ่งอีกนี่ครับมือวานนี่ที่สอนบ่ได้ลงครับผม เพราะว่ามือวานนี่พระอาจารย์เพิ่นบ่ให้เห็นแต่พระอาจารย์เพิ่นไปเที่ยวแล้วครับ ลุงไล่สดลงอยู่ขี่เรืออยู่กลางน้ำเพิ่นว่าพระอาจารย์หนาวบ่ครับสมาชิก มือนี่เด็ดเด็ดเลยครับผมทำบุญให้ปู่แล้วนะ สาธุสาธุครับ มือนี้เอากลับคืนเนาะครับทำพันหนึ่งก็หายได้ เป็นแสนเป็นล้านเพิ่นเด้อครับ เด้อต้านภัยหนาวครับพระอาจารย์เป็นกำลังทำโครงการต้านภัยหนาว อันนี้ที่สอนไล่อยู่ในรถเด้อครับ เป็นห่วงสมาชิกผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลแล้วครับผมทำบุญแล้วหนึ่งพันแปดหนึ่งครับขอบบุญขอบคุณครับผมมือแรงก็รับกลับคืนเนาะครับเนาะอันนี้ที่สอนหนีเมียมาก่อนครับ มาคนเดียวนี่ครับเนี่ยมีอะไรหนีแล้วครับก็เลยมาคนเดียวครับ ให้เบื้องก่อนนะครับ อาจจะไอ้ลุงไล่สดส่งมานะครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ฮานอยฮานอยบ่หนาวเด้อ มีแต่เงินซื้อผ้าห่มนี่ครับ หรือผู้ใดจะร่วมทำบุญ ผ่านหมายเลขธนาคารบัญชีกรุงไทยกะสี่สองแปดศูนย์สามเก้า เก้าเจ็ดแปดครับผม เพิ่นให้เก้าสามครับ แต่ของพระอาจารย์ก็ระวังดีๆครับ เก้ากับหกอาจจะกลับนะครับนี่ฟ้าบ นี่ครับผม ฟืบอาจจะกลับหัวครับผม หรือผู้ใดรวมทำบุญแล้วก็ มือแรงก็ รับคืนนะครับเด้อ เงินเข้ากระเป๋าใบใหม่ๆครับปีใหม่ปีหกสี่ รวยๆครับผม เก้าสามหกสามบ่ครับปั๊บ เก้ากับหกกับหัวอะไรของพระอาจารย์ครับผม บ่ชัด เอาตัวเลขครับเอาตัวเลขตัวเลขชัดบ่ครับผม หนึ่งแปดทำ ตัวหนังสือไม่ชัดไม่เป็นไรครับเอาตัวเลขเนาะครับแคปหน้าจอครับผม ตัวเลขชัดบ่ครับ เสียงชัด บ่ครับผมเสียงชัดภาพชัดบ่ครับ เพราะว่าที่สอนขับรถอยู่ครับผมจอด ไล่สดให้สมาชิกทุกผู้ทุกคนก่อนครับเป็นห่วงครับผม นี่ครับเอาแต่ตัวเลขก็ได้ครับเนี่ย อ๋อขอบคุณครับผม เก้าสามหกสามเก้าแปด อย่าลืมนะครับสามกับแปดตัวเดียวกันนะครับของพระอาจารย์ เพื่อนอาจถ้ากลับหัวนะครับนี่มาเป็นหกนะครับนี่ เป็นห่วงสมาชิกครับเพราะว่า สองสามมือวันเนี่ยก็ กลับบ้านไปหาลูกสาวครับผม แต่ว่าเมียอะไรหนีแล้วครับมาคนเดียวเลยครับนี่ เอาผู้ใดถือแล้วก็อยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ เพิ่นก็มีโครงการต้านภัยหนาว ช่วยผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงเนาะครับเนาะ ก็ผ่านหมายเลขบัญชีกรุงไทย สี่สองแปดศูนย์สามเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดแปดครับผม ผู้ใดทำแล้วก็ มือแรงก็เอาเงินเข้ากระเป๋านะครับเด้อเงินใบใหม่ๆครับผม ฮานอยบ่หนาวเด้อ มีแต่เงินซื้อผ้าห่ม นี่ครับ ที่สอนก็อยู่ในรถนะครับนี่เป็นห่วงสมาชิกสมัยครับเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับเด้อผู้ใด ท่านได้กดกระดิ่งกดติดตามก็ให้กดไว้ครับผมเพื่อที่สอน ไลฟ์สดกับสิมีแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับอ่านบอกตัวเลขเก้าสาม หรือหกอาจจะเป็นเก้าก็ได้ครับผมเก้าอาจจะเป็นหกนะครับ หกสามเก้าสาม นี่นะครับเนาะ เอาแต่ตัวเลขก็ได้ครับแต่ตัวหนังสือประชัดเพราะว่าผมก็ถ่ายอยู่ทางโทรศัพท์เนาะครับผม ตัวนี้เป็นเก้าสามนะครับแต่ว่าเพิ่นเขียนเจ็ดเจ็ดแปดตัวใหญ่อยู่ด้วยครับมันหมายเลขบัญชีครับผม สี่สองแปดศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดครับผม แต่ว่าของพระอาจารย์เนาะครับเนาะสมาชิกก็จำนะครับ เป็นแบบนี้ก็สิเป็นหกเนาะครับเนาะนี่ เอาแคปหน้าจอเลยด้วยครับ นี่ครับเจ็ดเจ็ดแปดกับตัวใหญ่ครับเพิ่นเขียนไว้เห็นไหมครับ เมื่อวานนี่ ออกเนี่ยก็ครับออก วี ไอ พี บ่ครับหกหกแปดหนึ่งเนาะครับเกือบเป็นเจ็ดแปดหนึ่ง เมื่อก่อนนี่ออก พิเศษแล้วก็ ปกติทั้งบนทั้งล่างนะครับแปดหนึ่งแปดหนึ่งสองรอบแล้วก็ มาแปดห้าอีก นะครับเป็นสามรอบ บนล่างนะครับปกติ เดี๋ยวที่สอนกลับวัดแล้วครับผม กลับท่านได้ฮอดครับอยู่กลางทางอยู่ลุงไล่สดเพิ่นได้ส่งมาให้ที่สอนก็ เลยลงก่อนครับผม ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ ขอบุญขอบคุณนะครับเด้อ ผู้อยู่ประเทศนอกซื้อบ่ได้ก็รอหวยรัฐบาลเนาะครับ คุณแม่อยู่เยอรมันบ่เยอรมันครับ ญี่ปุ่นเนาะครับผมกับสวีเดน ก็รอเป็นหวยไทยเนาะครับ หวยไทยผมก็จะขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับผม แต่ว่านี่ก็เป็นฮานอยก่อนนะครับ ครับสาธุสาธุครับผม ร่วมทำบุญเลย ครับผมคุณณลินีนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยค่ะขอบบุญขอบคุณครับผม เมื่อวานพระอาจารย์ให้ แต่ว่าเมื่อวานนี่พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เขียนนะครับว่าเป็นลายมือพระอาจารย์เนาะเพิ่นอีหยังนะครับเป็นอีหยังเป็นธนบัตรบ่ครับ แต่ว่านี่ก็เป็น ลายมือพระอาจารย์ครับ สมาชิกที่จำได้นะครับ ถูกแล้วหรือจะร่วมทำบุญเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดโครงการอยู่กับพระอาจารย์เนาะนี่ เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงบ่ว่าสิซื้อผ้าห่ม หรือผู้ยากไร้ครับผม ผู้ใดร่วมทำบุญแล้วก็ มื้อแลงก็ให้โชคเนาะครับเนาะ ปีใหม่นี่ก็ จะเก็บอย่าจน ให้ถูกหวยซุมื้อซุมื้อเนาะครับเนาะ ปีหกสี่ตลอดปีหกสี่ ระวังเก่า สิกลับหัวนะครับ แวบ แคปเอาเฉพาะตัวเลขแหละครับเพราะว่าที่สอนอยู่ในรถกะ ตัวหนังสือก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวที่สอนก็สิอ่านให้ฟังครับผม ขอเชิญ ศรัทธาญาติธรรมและ คณะศิษยานุศิษย์ร่วมบริจาคจตุปัจจัยและผ้าห่มกันหนาว เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว ผ่านหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทย สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด แปด ครับผม เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ ผู้มาติดตามไว้ก็ที่สอนก็ขอบุญขอคุณหลายๆครับผม ทางบุรีรัมย์เพิ่นก็ เมื่อนั้นเพิ่นก็สู้ครับ ทางเก้แดนเนาะครับเนาะ อยู่ทางบ้านอยู่ทาง นั่นก็ เพิ่นโศกมือเจ็ดแปดหนึ่งครับผม เพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างเลย เพิ่นกดติดตามที่สอนไว้แล้วครับผม สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แต่ว่าท้ายบัญชีตัวใหญ่ๆครับเจ็ดเจ็ดแปดกับเก้าสาม ฮานอยบ่หนาวเด้อมีแต่เงินซื้อผ้าห่ม สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมที่สอนก็สิ จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ มือแรงก็ให้เงินใบใหม่ๆเต็มกระเป๋าสมาชิกทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่สอน สู่ผู้สู่คนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ที่สอนก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ